คุณเป็นสายไหนเวลา Shopping 1. สายช็อป เลือกวนไปค่ะ จนกว่าเราจะได้ ตัวนี้เหมาะกันไหมอ่ะ
โอ้ยตัวนี้สวย
2. สายเมาส์
สาม
3. สายโปรโมชั่น
พี่เมย์ดูนี่ดิเขาบอกว่าสแกน QR code รอบแรกเพื่อโหลดแอปวันสยาม
และได้รับทันที 100 VIZ Coin
สามารถ
ใช้แทนเงินสดได้เลยอะ
เดี๋ยวหนูลองทำเลยนะ เฮ้ย นี่ไงจริงด้วย
โหลดเลยโหลดแล้วเขาก็บอกว่าให้สแกนซ้ำจุดเดิม
เลย
เพื่อลุ้นรับของรางวัล เฮ้ยได้ 100 VIZ Coin อะ
เฮ้ยไปหนูไปหาจุดที่2ต่อแล้วนะ
เร็ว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 จุดที่สอง
เฮ้ยนี่ไงพี่เมย์เจอแล้ว
สแกนเลยไมค์สแกนเลย เฮ้ย เราได้เพิ่มอีกตั้ง 200 VIZ Coin เลยอะพี่เมย์
เดี๋ยวพี่เมย์ขอพักไปช็อปก่อนนะ เมย์เลือกร้านนี้เลย Beauty Lab
เจอน้องตัวนี้อีกแล้วพี่เมย์สแกนเลย
สแกนไปเลย เอ้ย ได้แล้ว กดเก็บ ไปต่อร้านอื่น ไม่ซื้ออะไรอ่ะ
หนูแอบมาเลือกปากกาลามี่เนี่ยพี่เมย์ หนูเอาสีไหนดีอะสีดำแล้วกัน นี่เลยทุกคนได้มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่เมย์พี่เมย์เจอน้องอีกแล้ว
อ่ะ ไปกดเก็บเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปช็อปต่อก่อนนะ code ให้เก็บอีกหลายร้านเลยอ่ะ
ยังมี QR
และจุดนี้เป็นจุดที่พี่เมย์มาแลกกระเป๋าฟรี
มีที่คอนเวิร์ตชั้นหนึ่ง สแกนแล้วก็เอาไปยื่นให้พี่พนักงานดูเลย นี่เราได้กระเป๋ามาแล้วน่ารักอ่ะ
น่ารักไหมคะ ขอตัวไปช็อปก่อนนะ